เหยียบเต็มที่เลย เหยียบเหยียบเต็มที่เลย
ประตูจะเปิดไปนะมา
เป้าเหยียบเต็มที่เลย
เดี๋ยวประตูเปิดไปเด็กตกกัน
ไปหาเมียบัวใหญ่
เขาไม่พารถยนต์ไปเลย
แต่ก็ยังจะถ่ายรูปส่งมาให้ครอบครัว เป้าขาดน้ำแล้วเว้ย มันนอกมันนอก
เราก็เลยเขื่อนมาแล้วสิ
เออเหยียบเกินไปแต่นี้ แม่งรีบเหยียบที่ไหนเลย เออ รีบเหยียบกลัวไม่ถึงตัวใหญ่ เนี่ยเขื่อน
รถไฟวิ่งจาก ท่าน้ำท่าน้ำ
นี่
รถไฟผ่านไปหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ลอยน้ำแล้ว ข้างๆเป็นน้ำ เอาเราได้ลงน้ำ อ้อมไปด้วย
ไปลอยน้ำ เห็นไหม ตอนนี้น้ำมันก็
ใช่
ข้างหลังมันออก
ดับแล้วดับแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกยืนนั่นยืนนั่นลูก แล้วมองลงมาสวยมากน้ำยางเปล่ายางเลย เอาพญาเดินคง จะรับส่งนะเราต้องไปขึ้นด้านโน้นมานะ
ที่บ้านไม่ ที่บ้านไม่มีที่บ้านไม่มี
ไม่รู้ว่าจะเห็น สะพานรถไฟ โอ้รถไฟเขาวิ่งเป็นทางโค้งเลยนะคะ ใคร
ไม่นิ้วมันเป็นนี่เดียวอ่ะ โยก แล้วไม่เป็นอีกเลยเนี่ย โยกเป็น โยก เฮ้ย ประมาณเดียวโอ้ย
หัว
บีบแล้วบีบแล้วบีบแล้ว มาเอาขึ้นไปชนกัน
ดีไม่โดนโทรศัพท์ใช่ใช่ไม่งั้นก็ตก
อย่าไปนอกคอกนะเดี๋ยวหล่นลงน้ำนะ
อย่าเด้อ ก็จะมี
ลงยาก
ลง
ลง
พ่อพ่อพ่อ
นี่ครับ แต่รถไฟเลย ที่บอกโอเคเลยว่าแกชอบกินอยู่แล้วหากิน
เอาเอ้ยลอยน้ำอีกแล้ว
ไหน เฮ้ยลอยน้ำไปแล้วเฮ้ย เอาเขาไม่หนีบตั๋วเหรอ
เนี่ยนะคะไม่แน่ใจ
ฮะ
ไม่หนี
เขาเขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
หรือว่านักหรือว่านักท่องเที่ยวเยอะ
คนขึ้นมาก็ต้องมีตั๋วให้
ได้
เออ
รู้อยู่แล้ว
ไม่หนีบตั๋วเลย
ไม่ซื้อตั๋ว ไม่ไม่ตั๋วหรอก
เออ บอกซื้อตั๋วไป นั่งว่าตั๋วหาย
ไป อย่าให้เขาจับได้เลยถ้าจับสามบาทอย่าให้เขาจับได้เลยให้เขา
ตายครับเดี๋ยวเอาไม่ ถ้าถ้าคิดว่าจะขึ้นฟรีเอาตังค์คุณเอาของเงิน
ตรงนี้ผมนี่ขึ้นฟรีหกสิบบาทอะขึ้นฟรี
ต้องพูดไปเล่นมันผมก็หกสิบ
เจ็ดสิบอะขึ้นฟรี
เราไม่ซื้อตั๋วทำไมอ่ะ
ไม่รู้ช่วยรัฐช่วยรัฐ
ไปถ่ายตรงมุมหน้าต่างไง
กระจกมันกระจกมัว
นะ
กระจกมันมัว
ไม่ฝั่งนี้มันมีเสาไฟไง ไม่น่าดูก่อน อย่าให้เห็นขอบได้ไหมให้เห็นขอบนอก
นี่เลย
ข้ามแล้วไม่เห็นเขาก็
ตัวใหญ่ตัว ตายแล้ว
สามสามแล้ว ถึงแล้ว
ทางโน้นไปตัวใหญ่ โอ้โหตายแล้ว
เชิญเลยค่ะโทรลุงแซมทางนี้ค่ะ
ทัวร์ลุงแซม
กลับไปกลัวลุงแซมกัน เฮ้ยโก้
ไหนต่อรถตู้เลยป่ะ ก็ให้เดินเที่ยวก่อนรถตู้มันไม่ต้องไปนั่งทำไมล่ะ ต่อรถตู้กลับบ้านเลย ตู้มาถึงแล้วมั้งอ่ะ
แล้วเราต้องตอบ ไม่รถตู้เราไม่มานู่นไงนู่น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  นู่นกันนะยอดกับพี่พี่นู่นบ้านต้นมะขาม
ทัวร์ลุงแซมมานี่ก่อนทัวร์ลุงแซม
ตัวลุงแซมลงมาครับ
ทัวร์ไทยทัวร์ไทย
โอ้ยไปทางนู้นป่ะข้างหน้าป่ะ
ขึ้นรถตู้เลยครับขึ้นรถตู้ต่อเลยนะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออแล้วก็ยืนนี่ยืนที่หลังอ่ะหนูต้องเอาหลังหลังเลย เอาทำไมหัว
ไม่รอกันเลย
อ่าทัวร์ลุงแซมลุก เปิดประตูเสีย
มันจะมีประตูนี้ประตูเดียว
เอาไปแล้วครับไปแล้ว อาทัวร์ลุงแซมถึงสถานีเขื่อนศักดิ์ชลสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยครับ ทุกคนปลอดภัย ครับ ทุกคนปลอดภัยไร้กังวลไป ตามมาเนี่ย
เดินไปไหนล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อันนี้คือสบู่อะไรคะ
สบู่ทำจาก ใบกระท่อม แต่มันมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ข้างในเพราะมันเป็นทางการแพทย์ อันนี้เป็นโอท็อปแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ ค่ะดีมากเลยตัวนี้ก็ดีนะคะนี่เป็นยาดมค่ะ อันนี้ไม่มีกระท่อมนะคะ เป็นครูกระเทียมค่ะ เป็นครู ไม่มีอาชีพอะไร เป็นโอท็อปแล้วนะคะ
รถมา
จริงๆอะ เป็นแบบลูก